ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดมึงเข้ามาเหรอ
น้าสวัสดีครับ
ใช่พี่เพิ่งเข้ามาครับ
เออมึงรู้ปัญหาแล้วใช่ปะ
เออน้องเล่าให้ฟังเมื่อกี้
เออช่วยเคลียร์ให้หน่อยดิวะกูก็ลำบากใจว่ะคน
เคลียร์ยังไงอะ
ให้มัน soft ลงอ่ะ
soft ยังไงอะบอล
ไม่ต้องคุยแหละไอ้บอลไม่ต้องมาบอลมึงจะลงมาทำไมวะ
soft ก็แบบว่าเราเรา relax ไงพี่ reset ไง reset เรื่องอะไรแบบนี้
อยู่ที่บอลเลยเว้ยไม่ได้อยู่ที่ฝั่งนี้เลยเว้ย
อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะพี่นะ ตรงๆเลย
บอล
ก็คือตอนเนี้ยมันก็ทั้งคู่อ่ะที่อย่างนั้นไปเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะไอ้เรื่องอื่นอ่ะมันยังพอรับได้ไงแต่มันลามมาเรื่องอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วมันก็ใส่กันเลยพี่รออะไรอ่ะ มันก็ใส่กันยับเลยอะไรนะพี่
ลามยังไงกูไม่รู้มึงเล่าให้ฟัง
มันตอนแรกมันก็ปกติดีมันก็อ่าดราม่ามันก็พอสมควรนะพี่มันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงก็ปกติดราม่าภายในเมืองโง่
ๆอ่ะ
อาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่ามันมาลามวันนี้มันเป็นแบบมันมันจะมองเป็นสองแง่ไงเรื่องวันเนี้ยสองแง่พี่มันแล้วแต่คนจะมอง
บัฟบัฟสองแง่ว่าแบบว่าอาจจะ ไอ ซี หรือ โอ ซี ได้หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันมันออกแนวนี้ไปแล้ว
มันไปสองแง่ไง
ใช่แต่เมื่อกี้ก็มีแก๊งผมที่หลุดอยู่มั่งด่าบุปการีผมก็ให้มันไปแจ้งไป
เออมันก็มันก็มีมันก็มีคำว่าโนเนมันก็มีคำว่าเกาะใครเกาะอะไรอย่างเงี้ยพอไล่บอลอีกเฮียดิ
แก๊งผมไม่มันก็แก๊งผมอะใส่เข้าไปคำนี้
เออใช่ก็เลยคือ
แต่ว่าฟังนะผมจะพูดให้ฟังอย่างนี้ดีกว่า
ตอนแรกให้กูมาพูดไง
เรา ฟังฟังผมผมจะผมที่ฟังความรู้สึกผมก่อนที่ผมแบบที่ผมและน้องๆสวนกลับไปเพราะตอนแรกเขาก็ใส่ใส่กับเราว่าเนี่ยนะใส่กับเราเรื่องลงเรื่องเรื่องอื่นปกติหมดแต่ว่ามันก็จะมีตอนอยู่ในหลังคาตอนอยู่สะพานมันก็เริ่มด่ากันพอน้องน้องผมด่าเขาไปเขาบอกว่าเอ้ยไม่รู้จักไม่รู้จักมึงเนี้ยอ่ะมึงมึงใครเนี่ยมึงชื่ออะไรเนี่ย no name แบบ no name no name ด่ากันเยอะนานเลยเป็นสิบนาทีเลยคำว่า no name เนี่ยอ่ะพอผมเห็นมันโดนด่าอะไรกันอย่างนั้นเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยบอกน้องๆว่าเอางี้ในเมื่อเขาด่าพวกมึง no name แล้วพวกมึงงอมหรือพวกมึงรู้สึกไม่โอเคใครรู้สึกไม่โอเคอ่ะมึงก็สวนกลับไปเลยมึงก็บอกว่าไอ้แจ็คไม่มีลุงมึงก็มาไม่ได้แบบนี้หรอกไม่มีลุงไม่มี เจ เค มึงก็เป็นแค่ขอทานข้างถนนอะไรเงี้ยผมบอกให้มันด่าไอ้แจ็คไอ้แจ็คเกาะลุงอ่ะเกาะลุงแบบเกาะลุงแล้วแบบบารมีลุงแม็กอะไรเงี้ยใส่ไปเลยสองคำเนี้ยเกาะลุงกับบารมีลุงแม็ก
ไม่มันมีคำว่ามันมีคำว่าดังไงไอ้สัตว์
เกาะลุงดังแน่นอนครับถ้ามีคำว่า no name เข้ามาเพิ่มแน่นอนก็มีเรื่องชื่อเสียงภายในนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมมันก็เป็นสองแง่จะมองในเรื่อง โอ ซี ก็ได้แต่ โอ ซี เขาคือ พี เอส ไงไม่ใช่ลุงแม็กนะไอโนไอ no name นี่เราจะมองใน ไอ ซี หรือ โอ ซี ก็ได้ถูกไหมแต่ถ้ามองใน ไอ ซี มันก็งั้นๆน่ะสำหรับผมนะแต่สำหรับน้องๆเนี่ยบางคนก็
เหมือน
จะอาจจะเหมือนพี่แจ็คที่เขาอาจจะมองคำว่าเกาะลุงเป็น โอ ซี หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าสำหรับคำว่า no name เนี่ยสมมตินะโรเบิร์ตเพิ่ง stream ถูกไหมแก๊งแก๊งผมมันไม่ได้มี name อันนี้แน่นอนครับมันไม่ดังทันมันก็เป็นเด็กน้อยคนดูหลักสิบหลักยี่สิบเนี่ยเงี้ยโดนเข้าไปเมื่อกี้ก็ดิสออกไปแปดคนเลยครับหน้างานเลย เจ็ดแปดคนเลยมันนั่นไปเลยมันมันก็อย่างนั้นมันก็ต้องเสียความรู้สึกอยู่แล้วครับเหมือนโดนคนดังมาด่า มันก็เลยจะไปกันใหญ่ผมก็เลย ผมก็เลยอยากจะคุยกับเขาอ่าฝั่งเราฝั่งเขาก็ไม่โอเคเราไม่ได้อยากจะเกี่ยวกับ โอ ซี นะ
อ่าอ่า
แค่นั้นแต่ฝั่งเขาคิดหรือเปล่านะผมผมไม่มีอีโก้ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าพูด
อีโก้อยู่แล้ว
พูดมาขนาดนี้อ่าขออนุญาตทุกคนเลยนะ
ผมไหว้ได้นะผมไหว้ได้อะไรได้หมด
พี่พี่พี่ขอพูดเกี่ยวกับ โอ ซี ด้วยนะ
บอยบอยมึงพูดดิมึงก็เป็นมีประสบการณ์มากกว่ากูอ่ะ
โอเคครับในในมุมนี้นะครับเริ่มจากคำว่า no name ก่อนนะ สำหรับพี่อ่ะ no name อ่ะถามว่ามันคิดสองแง่สองง่ามได้ไหม
ได้
ได้แต่ใน ไอ ซี มันจะเยอะกว่าเว้ยคือในความหมายก็คือ no name เนี่ยคือสมมติกูตีกับมึงเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยกูไม่รู้จักมึงเลยอย่างเช่นลุงบุญส่งเนี่ยก็คือโดนด่าเหมือนกันไอ้พวก no name
โดนโดน
อยากจะมีชื่อ
อะไร
ผมก็โดนนะผมก็โดนผมก็บอกว่ามาแล้วแต่คนคิด
ฟัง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 อ่าแบบว่าอารมณ์แบบมึงอยากจะมีชื่อในนี้มากเหรอมึงเป็นใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยยกถ้าให้ยกตัวอย่างอย่างเช่น เจ เค มีชื่ออยู่แล้วเป็นแก๊งที่แบบไม่แพ้ใครเลยหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าสกอตอ่าดีจีหรือสาวที่ไอซิกอ่ะอันนี้คือพวกที่มีชื่อแต่พวก no name คือน่าจะหมายความแบบนั้นอันนี้ถ้าถามพี่นะในมุมพี่
และคำว่าเกาะและคำว่าเกาะลุงดังถ้าถ้า
ทีนี้ในในในส่วน
ถ้าไม่มีลุงมันก็ไม่เกิดอะไรเงี้ยไม่มีลุงมันก็ไม่มีแก๊ง เจ เค ไม่มีอะไรด่าอย่างเงี้ยมันก็ ไอ ซี นะครับ
ไอที่มึงพูดอะถูกต้องเว้ยไอเฮียมึงเพราะมึงมีลุงหรอกมึงถึงมี เจ เค มึงอันนี้ไม่เถียงเลย
มันก็พอกัน
อ่าแต่คำว่าเกาะลุงดังเนี่ยสำหรับกูไม่ใช่บอลคือคำว่าเกาะลุงดังเนี่ยมันมันมัน
อันนี้น้องผมเป็นคนพูด
มันเออนั่นแหละมันมองยังไงให้เป็น ไอ ซี อ่ะไหนมึงพูดดิ
มันมองไม่ได้นะ
อาจจะมองมันมันอาจจะมองสองแง่ได้อย่างนี้ว่า
คำว่าดังอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
คำว่าคำว่า โอ ซี มันคำว่าแบบ no name
โอเคบอลบอลฟังพี่นะครับบอลบอลฟังพี่นะ
น้องมันอาจจะคิดอย่างนั้นน้องมันอาจจะ
โอเคเดี๋ยวให้บอลไปอธิบายให้น้องฟังก็ได้
ครับได้พี่
คือบัฟคำว่า no name ไปเนี่ยก็อย่างที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้เลยจริงๆถ้าเราแยกแยะเป็นจริงๆอ่ะมันแยกแยะออกเชื่อเอ้ยเราเมื่อไหร่คุณจะแบบสร้างชื่อขึ้นมาอันนี้ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนนะครับเออมันต้องสร้างชื่อขึ้นมาบางคนแบบเป็นแก๊งเล็กมันก็เป็น no name ได้เว้ยอ่าทีนี้มันเป็นอารมณ์ของ ไอ ซี แล้วแต่บังเอิญน้องมึงอาจจะคิดไปถึง โอ ซี ด้วยตัวเองนั่นเท่ากับว่ามึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และการที่มาบัฟว่าแบบมาเกาะดังอันเนี้ยมันไม่ควรเว้ยมันลามมันลามมากกว่า no name นะสำหรับพี่
แล้วแล้วอ่าคำที่ผมด่าสวนไปเนี่ยสำหรับน้าน้าว่าไงผมบอกว่าน้ามึงด่าเขา no name อ่ะมึงมึงเงียบไหมมึงงอมไหมมึงด่าเขา no name มึงด่ามึงด่ามึงด่าเขา no name อ่ะมึงมึงบัฟเขา no name แล้วบัฟมึงคืนมึงเกาะลุงไม่มีลุงมึงก็ไม่ได้เกิดเนี่ยเหรอผมไม่ได้คำว่าด่านะเกาะเกาะลุงไม่มีลุงมึงก็ไม่เกิดไม่มีลุงไม่มี เจ เค มึงก็เป็นแค่ไอ้ขอทาน
อ่ามึงฟังกูนะถ้าถ้าคำว่าถ้าไม่มีคำว่าเกาะลุงดังกูไม่ติด
ว่าว่า
แต่ถ้ามึงบอกว่าอ่าถ้ามึงบอกว่าไม่มีลุงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยโอเคได้
ได้ผมด่าอย่างงี้
พี่พี่บอยพี่บอยไม่ต้องไปคุยครับพี่ผมไม่คุยครับ
เห็นไหมบอกแล้วอันนี้คิดไปไกลนะเห็นไหมเขาอีโก้สูงผมบอกแล้วคุยไม่ได้
อีโก้คุยอะไรสัตว์
มึงฟังแจ็ค
มีคุยอะไรบ้างมึงอ่ะยัดแม่ป่ะ
แจ็คใจเย็น
อ่าอ่าหลุดไปแล้ว
มาดิก็แจ้งกูดิกูอยากโดนแบนเหมือนกันมาดิ
ผมไม่แจ้งแจ้งไหม
เห็นหัวกูหน่อยเห็นหัวกูหน่อย
ผมไม่ได้หลุดเลยเนี่ย
บอลไอ้เหี้ยกูบอกมึงว่าไง
ไปดูไอ้แจ็คดิไม่ต้องให้แจ็คเข้ามา ไอบอลมึงก็ใจเย็นหน่อยเฮียมันมันไม่ได้เรื่องเล็กนะ
นะผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ยผมไม่ได้อะไร
แจ้งเลยนะไอ้สัตว์มึงอยากแจ้งมึงแจ้งนะมึงอยากแจ้งมึงแยกนะไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อนนะแล้วมึงกับกูเจอกันได้ไอ้สัตว์กูบอกแค่นี้แหละ
ไปไปแจ็คไปไปแจ็คใจเย็นหน่อย
ใจเย็นแจ็คแจ็ค
แจ็คพอแจ็ค พี่ขอโทษแทนน้องมันด้วยว่ะ
อ่าโอเคมึงฟังกูนะอันนี้คำปะกุยที่พูดคือพูดกับแจ็คใช่ไหม
ใจเย็น
ไม่เป็นไรเว้ยแจ็ค
ใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเคถ้างั้นถ้างั้นมันจะ
มาทำเหี้ยอะไรครับไอ้เหี้ยน่ะเอาออกไปในบ้านผมที่เนี่ยออกไปเลย
ไม่แปลกถ้างั้นน่ะมันจะอารมณ์ร้อนไม่แปลกเพราะ อันนี้ในมุมกูคือสำหรับกูนั่นคือ โอ ซี แต่ในการที่โดนบัฟเรื่องโนเนมอ่ะสำหรับสำหรับกูมันไม่ใช่ โอ ซี เว้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันโดนโดนบัฟอ่ะมันมันก็อารมณ์ร้อนได้ไง
เอามาทำเหี้ยอะไรสัตว์ขยะไปดิ
เอามาพูดให้เอาชนะหรือมึงจะมาคำขอคำปรึกษามากูถามหน่อยเลยมึงคิดเข้าข้างตัวเองหมดเลยนะเว้ยมึงฟังก่อนดิมึงฟังน้าก่อน
เดี๋ยวพี่คุย
ฟังก่อนถ้ามึงจะคุยให้มันจบมึงต้องฟังน้าก่อนมึงอย่าเพิ่งเถียงเว้ยมึงคิดเข้า
ข้างตัวเองดิเหี้ยกูไม่อยากเห็นหน้าแม่งว่ะแม่งตัวแม่งกูไม่อยากเห็นไอสัตว์ออกไปปะ
การให้มันไปดิส่วนส่วนคนอื่นมันไม่ได้มีคำว่าเกาะดังไงมันมีแค่คำว่าเกาะ
มันมีเยอะ
พี่เอางี้ละกันบอลบอลอ่าพี่เปาพี่เปาพี่ได้ยินที่ผมพูดใช่ไหม พี่ถือว่าพี่พูดในมุมที่เป็นกลางที่สุดแล้วถ้าบอลยังไม่ฟังพี่ก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้วนะ
ได้ครับได้ละ
อ่า
คือ
เพราะงั้นก็ก็ต้องก็ต้องฝากไปเตือนน้องๆด้วยแล้วส่วนเรื่องบัฟเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นจะด่าคุยเฮียอะไรมันเป็นเรื่องปกติเว้ยแต่ถ้ามีเรื่องเรื่องพวกนี้มาต้องคุมก่อน คุมก่อน
จะแม่งมาทำเฮียอะไรวะบ้านกูไอสัตว์ออกไปดิไอเฮีย ผมเพศชิบหาย
ไปบอลลงไปดูข้างล่างไป
ไอ้กระตีนไปไอสัตว์ไป
ใจเย็น
เปล่ามาด้วยพี่
ไปไกลไปไอสัตว์ไปรีบๆไปด้วย
สวัสดีครับ
ผมไม่หลุดเลยไม่มีอะไร
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วบอลดีแล้ว
กูก็จะมาคุยให้แบบเบาหาทางเบาลงอะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกแล้วเขาอีโก้สูงแต่ผมมีอีโก้ผมกราบตียังได้เลยยังไงได้หมด
ถ้าถามถ้าให้พูดตรงๆนะ
ไม่ถึงกราบตี
ให้พูดตรงๆนะ เอ่อจริงๆรุ่นรุ่นพวกมึงก็ไม่ได้ต่างกันหรอก
จะมาทำเหี้ยอะไร
แต่ คือ มึงร้อนได้มันก็ร้อนได้เว้ยแต่อย่างกูเนี่ยกูควบคุมได้ คือการที่กูมาพูดกับมึงเนี่ยกูบอกแล้ว อะไรคือกลางอะไรคืออันนี้กูพูดหมดถ้าทางนี้ผิดก็ผิดกูยอมรับอยู่แล้วเว้ยแต่ถ้ามึงผิดอ่ะแล้วกูพูดอ่ะมึงต้องฟัง
ได้ครับ
ไม่ใช่มาไม่ใช่มานั่งอธิบายในมุมมึงกูอ่ะดูมาดีแล้วเว้ยกูถึงมาคุย
ครับ
มึงรับฟังกูด้วยถ้าไม่อยากให้มันมีเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ได้ครับ
ส่วนหลังจากเนี้ยถ้าตีกันอ่ะกูมองว่ามันก็น่าจะบัฟเหมือนเดิมแต่มึงอย่าหลุดอีก ทางนี้ก็เหมือนกันถ้าทางนี้หลุด มาบอก
ฝั่งไหน
เดี๋ยวกูจัดการให้
แค่นั้นเองครับผม
ถ้ามึงหลุดถ้าฝั่งนี้หลุดบอกกูหรือบอกใครก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวจัดการให้
ผมเบรกไปแล้วหน้างานมัน
แต่ส่วนในในในเรื่องของเมื่อกี้ประเด็นเมื่อกี้ที่พูดกันเลยเรื่องโนเนกับเกาะลุงดังอะสำหรับพี่นะ เกาะลุงดังไม่ควร
มันไม่น่ามีคำว่าดังอืมน่าเป็นเกาะลุงแบบมึงไม่มีไม่มีลุงก็มึงก็เป็นแค่ขอทานเหมือนที่ผมบัฟมันก็จะแบบมองอย่างนี้ถูกป่ะนะ
อย่างนั้นได้ได้
แต่ถ้าน้องแต่น้องผมมันมีคำว่าดังเข้ามาด้วยมันก็เลยอาจจะ
ใช่มันมันมันหนักอันนี้คือคือมากเกินใช่
โอเคผมเข้าใจ
โอเคทีนี้ทีนี้ถ้าถ้ามองในเรื่องของ ไอ ซี คือจะเกาะลุงเกาะเลิงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
มันก็ปกติแต่ว่าอย่ามีคำว่าดังมา
แต่
ทุเรศมึงพูดออกมาได้ไงว่า ไอ ซี ไอสัตว์
นั่นแหละแต่ในความหมายจริงๆอ่ะถ้าให้มึงดูจริงๆอ่ะคือกว่ามันจะตั้งกันขึ้นมามันก็ไม่ได้มาจากลุงคนเดียวนะเว้ย
แถเก่งนะไอ้เหี้ยปากตอแหลไอ้สัตว์ไอซีเหี้ยยาว
เพื่อนเพื่อนเข้าเพื่อนเข้า
เว้ย
กูพูด
ไปเลยไปเลย
ก็มันก็เดือด
มึงไปด่าเขาอย่างนั้นอ่ะ
มันก็เหมือนที่มึงด่าเขาเออมึงด่ามึงโดนด่ามึงก็หลุด
ตัวเองก่อนมึงก็จะจะพูดอ่ะ
ผมผมไม่ผม
อย่างกูเรียก ไอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไอสัตว์มึงจำไว้อย่างกูเรียก ไอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ซีอะไรเมื่อกี้ยังหลุดเลย
ก็กูด่ามึงข้างนอกแล้วไงทำไมเมื่อกี้มีเหี้ยอะไรป่ะ
แจ็คพอแจ็คแจ็คแจ็คพี่เปาขอแจ็ค
ใจเย็นใจเย็น
สัตว์
ใจเย็นหน่อยแจ็คแจ็คใจเย็นหน่อย
เข้าใจครับเข้าใจ
แจ็คพอ
ขอแจ็คไม่ออกช่างมันเถอะ
เราเล่นตำรวจเลย
พี่เป็นห่วงเรา
เอาจริงนะถามกูนะ
ตำรวจพื้นปูน
มันร้อนไม่แปลกมันต้องแต่วันนั้นแล้วที่กูบอกเติมเงินให้พวกกูอ่ะ
กูโทรมากี่รอบแล้วไอเด็กเหี้ย
คุกเข่าครับ
แจ็ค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 พี่เป็นห่วงเรานะ
มึง
พี่ขอพี่ขอ
ไม่มันจะกาชาก็เข้าใจแต่คำว่าเติมมันใช้เงินในเกมเติมได้ปะล่ะบอล เออมึงผิดก็ต้องยอมรับเว้ย แล้วที่เขาร้อนอย่างเงี้ยมึงก็ต้องมึงก็ต้องเข้าใจส่วนที่มึงร้อนอ่ะฝั่งนั้นก็เข้าใจอยู่แล้วฝั่งนี้ก็ต้องเข้าใจอยู่แล้ว มันร้อนมาไม่แปลกแต่ถ้าหลุด โอ ซี มาเนี่ยอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่มันรับกันยากเว้ย
น้องที่หลุดก็เดี๋ยวผมให้มันแจ้งใบตัวเองครับที่มัน
เพราะถ้าทางฝั่งเนี้ยหลุด โอ ซี อ่ะมึงก็เห็นนี่เวลา เจ เค หลุด โอ ซี แจ้งใบตัวเองกันหมด ถูกไหม
เดี๋ยวผมแต่ไปรีดูใครน้องผมคนไหนหลุดทั้งหมด
ใครก็ได้ยืนอยู่อ่ะ
แจ้งใบยกแผงแล้ว
ทางแล้ว
ในในในความหมายกูเอ้ยมึงไปช่วยก่อนเดี๋ยวกูคุยเอง ในความหมายก็คือกูไม่ได้จะให้มึงแจ้งเองแต่ที่กูจะบอกคือเราทำอะไรเราต้องรู้ตัวไว้น้อง เราต้องรับฟังเราต้องรับฟังคนอื่นด้วย อ่ะเนี่ยอย่างกูอย่างเงี้ยมึงกับมึงกับกูตีกันอย่างเงี้ยคือใน ไอ ซี คือกูก็จะไม่ไม่ ไม่ไอ้นี่มึงแล้วไงไม่เชื่อใจมึงแล้วแต่กูคุยกับมึงได้นึกภาพใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรกันนั่นแหละ มึงฟังแล้วก็ไปลองคุยกันดู มีอะไรก็บอกพี่เปาก็ได้แล้วผู้ใหญ่พูดอ่ะมึงหัดฟังบ้างบอล มึงบอกเขาอีโก้มึงก็อีโก้ไม่ต่างกันถ้าถามกูนะ
แต่ผมรู้จักยอมครับ
ประตูหน้าเปิด
ก็ดีแล้วดีแล้ว
ผมฝั่งฝั่งผมผิดผมก็ยอมรับว่าฝั่งผมผิดครับผมพูดเลยผมไม่แบบไม่เข้าข้างฝั่งผมเองนะผมแค่พูดในมุมมองผม
อ่าคือ กูอ่ะกูอ่ะมองมอง ใช่
ออกจากเขตปูนครับ
แจ็คเกาะลุงแบบเกาะอย่างนั้นอย่างนี้แบบไม่มีลุงมึงก็ไม่มามึงก็ไม่มีแบบมึงก็เป็นแค่ขอทานเหมือนที่ผมบัฟเขาอ่ะ อ่านะก็บอกเออมันก็น่าจะโอเคถูกไหมโอเคกว่าคำว่ามีดังเข้ามาอีกถ้ามีคำว่าดังเข้ามาเนี่ย
พอมันหลุดไปแล้วมันก็ไม่ได้แล้วเว้ยบอลในมุมกูนะ
ไม่ได้ละ
อะไรไอ้ไอ้บัฟพวกเนี้ยมันไม่ได้แล้ว
ใช่นะ
อย่าอย่าเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นประเด็น
แจ็คไม่เป็นไรนะเว้ยน้อง
เฉยลูกแล้วรีบออกไปไล่หน่อยเฉย
ฟังพี่อยู่ปะเนี่ย
ก็แหละ มันก็มีทั้งคู่แหละพี่อะมองสองฝั่งอยู่แล้วไม่ได้มองแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
โอ้ยเยอะ
ไปมึงกลับไปคุยกับน้องไปแล้วก็เริ่มกันใหม่ เวลาบัฟก็ระวังกันหน่อยแล้วกัน
ครับนะน้าก็บอกเขาด้วยนะ
เออมันรู้มันรู้ตัวกันอยู่แล้ว
พี่ขอโทษด้วยนะเว้ยแจ็ค
เออไปไปไป
แจ็ค
ไม่มีปัญหาไปคุยกับน้องมันไป
พี่เปาฝากฝั่งนู้นหน่อยครับ
เอาพี่เปาไปพี่
ฝากฝาก
ไอ้แจ็คกลับมาในเกมแจ็คกลับมาในเกมกลับมาในเกม
ครับฝั่งไหน
ไม่ไม่ไม่แบบ พยายามแบบดึงคอเสื้อฝั่งฝั่งนู้นหน่อยเดี๋ยวผมดึงคอเนื้อฝั่งนี้
ผมผมก็ลำบากใจเหมือนกันพี่ผมก็เป็น
เอ่อพี่ลุงลองฟังผมนะลูกพี่เปาไม่อยู่หรอก
ว่าไง
มันฟังพี่เปาที่ไหนอะเมื่อกี้
มันมันก็ไม่ฟังพี่เท่าไหร่ ต่างคนก็ต่างแรงอ่ะบอย
ใช่ใช่ใช่
แกเอากูแกกูคุยกูไม่กูจะคุยยังไงต่างคนก็ต่างแรงอ่ะเอาตรง
อืมเข้าใจอยู่พี่
แล้วมันคือมันทำให้เกมอ่ะมันเล่นอ่ะบางทีมันบัฟกันอ่ะมันกลายเป็นแบบมันไม่สนุกแล้วอ่ะน้อง
เออมาต่อดีกว่า
มันก็ดราม่าหนักด้วยอ่ะตอนเนี้ย
แล้วถ้าเอาใครเอาเด็กเฮี้ยนี่มาโอ๋นะไอสัตว์กูบอกเลยมึงหักกับกูแน่แค่นั้นแหละ
มี
ไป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 
ด่าพงด่าพ่อด้วยนี่อันนี้มัน
ใช่
ใช่
มันหนักอะพี่ฝั่งนู้นคือมันหนักเกินอะพี่
เขาด่าเขาด่าอันนี้ด่าด่ายอมรับว่าด่าใช่
แจ็คเจนกันแจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่อ่าพี่เปาก็พยายามดึงก็ได้ครับไม่ฟังก็อย่างน้อยก็ดึงให้มันมันเข้าหูก็ได้ครับ
พี่ฟังผมนะ
ผมก็พูดแล้วก่อนจะมาเนี่ยผมก็พูดแล้ว
พี่เปาพี่ฟังผม
ว่าว่า
ถ้าถ้ามันไม่ฟังพี่ออกมาเลย ถ้ามันเอาไม่อยู่พี่ออกมา ให้มันเป็นเรื่องของ ไอ ซี ไปเดี๋ยวทางนี้จัดการเองพี่ส่วนถ้าทางนี้หลุด โอ ซี จริงไม่ต้องห่วงครับผมจัดทุกตัว
ไอ้ไอ้รอดรอดรอด
โอเคได้ ถ้าพี่ไม่ไหวพี่ก็พักนะ
รอรอรอ
โอเคพี่ตามนั้น
โอเคไหมเบิร์ดเพราะว่าพี่พี่ก็พี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ไม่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 ค่อยไม่ค่อยไหว
โอเค อ่ะดีดีจริงๆพี่ไม่ควรจะต้องมาเจอเฮียอะไรแบบนี้หรอกถ้าถามผมนะ
อืม
โอ้โหอย่าวิ่งผ่าน
รถนะครับโทษทีนะฮะ
พักแล้วพี่
แต่แบบว่าผมอยู่ผมอยู่ตรงนี้มาเยอะไงพี่
พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันว่าพี่ก็เพิ่งทำได้แค่อย่างนี้เพิ่งได้สองสามสามแบบพี่เพิ่งเป็นไม่ถึงสองอาทิตย์เลยว่ะ
ยังไม่เมาอีกเหรอ
มันก็มัน
เรียกหมอดิเรียกหมอเมาหน่อยดิ ต้องเอาต้องเอากับรถไม่มีรถหมอมาเลยเรียกหมอหน่อย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วแล้วกัน
มาแล้วครับตำรวจมาแล้วครับ
เออเออโอเคน้องฝากฝากคุยกับ
ไหนไหนไหนคนร้ายอ่ะ
ได้พี่
มันก็น้องพี่ไอบอลก็น้องพี่มันก็ทุกคนก็ต่างเป็นน้องทั้งนั้นแหละ
อ๋อกลับให้หน่อย
จริงทุกทุกคนเลยก็ได้เฮียทุกคนเลยดีกว่า
ผมเข้าใจนะพี่อันนี้ผมพูดในมุมผมเองเลยนะเคยแจ็คโดนหนักแบบหนักกว่าบอลเยอะผมพูดแค่นี้ดีกว่าเออแล้วมันเป็นแบบนี้มันไม่แปลกหรอกถ้าถามผมนะ
เข้าใจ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 
มีตั้งแต่ผมเล่นมาถ้าแบบว่าเอาแบบใน story เนี่ยมีแค่ปะแกะที่มันหลุดเมื่อกี้เลยแค่นั้นเลย
มันก็ก็เข้าใจมันนั่นแหละเข้าใจน้องมันนั่นแหละพี่ก็โอเคพี่ก็รู้จักมันอะรู้จักทั้งคู่อะแต่แบบนี้มันคุยยากไง
แต่ผมก็คุยให้แล้วพูดให้แล้วในมุมมองของผมอะผมว่าผมพูดเป็นกลางที่สุดแล้วพี่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เปลี่ยนก็รับผลเอาเองถ้างั้นนะพี่ทางนี้ไม่แจ้งใบอยู่แล้วไม่มีทางแจ้งอยู่แล้วแต่ถ้าแบบมีคนมาเห็นหรือพระจงพระเจ้ามาเห็นมาได้ยินก็ช่วยไม่ได้
โอเค
ส่วนเรื่องตีเรื่องอะไรก็ปล่อยให้เป็น story ไปพี่
โอเค
โอเคครับพี่
แล้วไป
ตามนั้นครับ
พี่ก็ถ้าพี่ไม่ไหวพี่ก็จะเดินออกมาแล้วกัน
ครับพี่
โอเคครับผมเจอกันครับน้องกูกลับไงเนี่ยไอสัตว์เออโอเคไม่เป็นไร
ผมไปส่งพี่ไป
เออ